ไหม ตรงมือน้องนะ คืออะไรไม่รู้อะ น้องกำไว้ตั้งนานละ เหมือนเป็นไข่อะไรสักอย่างนะ แล้วก็ผิวเนี่ยเนียนไปหมดเลย ไม่รู้ว่าทำไมน้องเนี่ยถึงเอามาอยู่ได้นะทุกคน คืออะไรไม่รู้นะ ช่วยกันดูหน่อยนะทุกคน น้องถือไว้ตั้งนานแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ดูแลน้องมาหรือเปล่า ฮะ ไม่รู้ว่าน้องยื่นให้ผมนะทุกคน นี่ น่าจะให้ผมดูหรือเปล่า ก็เดี๋ยวให้น้องคืนดีกว่า เพราะว่าน้องเนี่ยพกมาตั้งนานแล้วนะ อาจจะเป็นสิ่งปกป้องน้องหรือเปล่านะ นี่ อ่ะ ฮะ ทุกคน เออ ปะ เฮ้ย เหมือนน้องจะไม่เอาแล้วนะ น้องอาจจะให้ผมก็ได้นะทุกคน อาจเป็นให้เป็นแบบว่าสิ่งตอบแทนหรือเปล่า แล้วมันคืออะไร มันน่าจะศักดิ์สิทธิ์มากๆแหละ น้องถึงแบบว่าให้ผมเนี่ย เก็บไว้เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ เนี่ยทุกคน น้องไม่เอานะ โอเคนะครับทุกคน ผมเนี่ยได้นั่งคุยกับน้องมาสักพักนะ ก็ไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าน้องเนี่ยเขินๆนะ ที่น้องให้หินผมก้อนนี้มาคือ นี่ครับ เป็นเหมือนว่ามันจะออกมาเป็นแร่ธาตุของน้องนะทุกคน เพราะว่าน้องเนี่ยบอกมาว่าน้องเนี่ยได้อ้วกออกมานะ เหมือนว่าอยู่ในท้องน้องตลอดเลยเหรอ เนี่ย ทุกคน อาจจะอยู่ในท้องน้องเนี่ยมาตลอดเลยนะ น้องบอกว่าน้องเนี่ยได้อ้วกออกมานะ มันอยู่ภายในของน้องมานะ แล้วมันกลายเป็นหินอะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็กโอเคนะทุกคน ก็ตอนนี้นะครับน้องเนี่ยได้ออกจากบ้านนะ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยกลัวอะไรนะทุกคน ระหว่างที่ผมเนี่ยไปทำธุระด้านนอกนะ ก็เหมือนว่าชาวบ้านเนี่ยบอกว่าไปเจอน้องที่บ้านร้างนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางไปที่บ้านร้างก่อน แล้วก็ไปดูว่าน้องเนี่ยอยู่หรือเปล่านะทุกคน ต้องรีบไปตามหาน้องนะ โอเคนะครับ ก็ตรงนี้เป็นบ้านร้างของชาวบ้านนะทุกคน ที่ไม่ได้อาศัยอยู่มานานแล้วนะ ก็จะเป็นบ้านไม้ปกติเลย ก็บ้านนี้เมื่อตอนผมเด็กๆเนี่ยเคยมานอนอยู่นะ ข้าวของก็ยังเหลืออยู่เลย ถอดรองเท้า เอาคว้า คว้า ฝนตกด้วยนะตอนเนี้ย ถ้าน้องไม่ได้อยู่เนี่ยคือแย่เลยนะ ชาวบ้านบอกว่าเห็นน้องคนผมยาวเนี่ยมาที่บ้านหลังนี้นะ เอาคว้า นี่นะครับ ก็เหมือนว่าจะเป็นที่เก็บของอะไรของชาวบ้านนะ ก็ของก็เก่าไปหมดแล้วทุกคน บ้านหลังนี้ก็ทรุดโทรมแล้วนะ ไม่รู้ว่าน้องมันนี่หรือเปล่า ขอลุ้น เฮ้ย เนี่ย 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 โอเค ทุกคน น้องเผือกอยู่นี่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรถึงเข้ามาหลบอยู่ที่นี่นะ หรือว่าน้องเนี่ย ภาพความทรงจำเนี่ยอาจจะย้อนกลับมานะ น้องเจออะไรมาบ้างเนี่ย เราไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ อยู่นี่เลย นั่งอยู่นี่ แล้วก็เอาผ้าถุงตัวเองมาด้วย ไม่รู้ว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่นะ เอาคว้า ออกมานี่มา ก่อน เดี๋ยวผมเนี่ยลากน้องออกไปก่อนนะ พาน้องออกไปก่อน ซึ่งไม่ได้เข้ามานานแล้วนะ บ้านหลังเนี้ย สมัยก่อนยังมีคนอยู่นะ แต่ดันมีคนเสียชีวิตเนี่ย ก็เจ้าของบ้านเนี่ยได้เสียชีวิตเนี่ย ก็ไม่มีคนอยู่เลย แล้วน้องเผือกดันมาอยู่นะตอนนี้ ผมก็เข้าใจน้องนะ เพราะว่าน้องเนี่ย ไม่ค่อยได้เจอคนแบบนี้นะ แบบว่าคนเยอะๆ แบบนั้น น้องอาจจะกลัวก็ได้นะทุกคน น้องเลยหนีมาหลบบ้านที่ไม่มีคนนะ เพราะว่าเวลาน้องเจอคนเยอะๆ เนี่ย น้องเนี่ยจะรู้สึกเขินอายนะ แล้วก็ไปแอบนะ ที่ผมเนี่ยเจอน้องคือน้องเนี่ยแอบใหญ่เลย วันนั้นคือเจอคนเยอะ ก็เลยหนีไปหลบ เหมือนว่ากลัวหรือเปล่า บ้านหลังนี้ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของผมนะ ที่มาเคยอยู่นะทุกคน ก็เป็นเจ้าของบ้านที่ดูแลอยู่ ก็น่าจะไม่มีใครว่าอะไร ลงไปทำธุระแป๊บเดียวนะ ก็ไม่แป๊บหรอกทุกคน ก็ประมาณครึ่งวันนะ แล้วก็มาหาน้องเนี่ย กลับมาบ้านเนี่ย น้องเนี่ยดันออกไปนะ แล้วก็ลองถามชาวบ้านดู แล้วชาวบ้านบอกว่าเห็นอยู่รอบๆ บริเวณแถวนี้นะ ผมเนี่ยก็คิดไว้แล้วนะ น้องเนี่ยอาจจะอยู่ที่นี่นะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงกลัวนะ โอเค เดี๋ยวจะพาน้องเนี่ยกลับไปบ้านดีกว่านะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะยอมไปหรือเปล่านะ เพราะว่าอาจจะกลัวคนเยอะด้วยนะ น่าจะกลัวอะไรสักอย่าง ตอนนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุเลยนะครับว่าทำไมน้องเนี่ยได้หนีลงมาจากบนเขานะ ไม่รู้ว่าทำไมน้องเนี่ย แล้วมาถูกด้วยนะประเด็นเนี่ย ผมงงมาก ถือว่าเก่งนะ มาหาผมถูกด้วย แล้วคนหลายๆ คนเนี่ยบอกว่าอาจจะเป็นลูกพญาครุฑหรือเปล่านะทุกคน ผมเนี่ยไม่แน่ใจนะ เพราะว่าพูดอะไรไม่ได้เลย ถ้าน้องพูดได้เนี่ยคงดีนะ จะได้รู้อะไรทั้งหมด แล้วประเด็น ผมจะบอกทุกคนเลย ตั้งแต่วันแรกที่ผมเจอน้องนะ น้องเนี่ยได้ถือหินไว้ก้อนหนึ่งนะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะทุกคน น้องเนี่ยเหมือนว่าจะกำไว้อยู่ น้องเนี่ยได้กำไว้อยู่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอน้องดูแล้วกัน เอาค่ะ ตรงมือขอดูได้ไหม ฮะ เนี่ยทุกคน เจอไหม ตรงมือน้องนะ คืออะไรไม่รู้อะ น้องกำไว้ตั้งนานละ เหมือนเป็นไข่อะไรสักอย่างนะ แล้วก็ผิวเนี่ยเนียนไปหมดเลย ไม่รู้ว่าทำไมน้องเนี่ยถึงเอามาอยู่ได้นะทุกคน แรกๆ เนี่ยน้องเนี่ย โอ้โห มือเนี่ยแตกไปหมดเลยนะ แล้วก็เล็บเนี่ยยาว ผมเนี่ยก็ตัดให้น้องนะ แล้วก็ตัวเนี่ยแบบขาวนะน้องเนี่ย ตัวขาวมาก มันคืออะไรไม่รู้นะ ช่วยกันดูหน่อยนะทุกคน น้องถือไว้ตั้งนานแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ดูแลน้องมาหรือเปล่า นี่ คอหิน นี่แหละว่า ฮะ ไม่รู้ว่าน้องยื่นให้ผมนะทุกคน นี่ น่าจะให้ผมดูหรือเปล่า มันคือหินอะไรไม่รู้นะ แต่เหมือนเป็นไข่เลยนะทุกคน เป็นสีแดงเลยอะ สีเหลืองเลยอะ นี่ครับ ช่วยกันดูหน่อยนะ ตอนนี้ฝนตกหนักแล้วนะ ก็เดี๋ยวให้น้องคืนดีกว่า เพราะว่าน้องเนี่ยพกมาตั้งนานแล้วนะ อาจจะเป็นสิ่งปกป้องน้องหรือเปล่านะ นี่ อ่ะ ฮะ ทุกคน เออ ปะ เฮ้ย เหมือนน้องจะไม่เอาแล้วนะ น้องอาจจะให้ผมก็ได้นะทุกคน อาจเป็นให้เป็นแบบว่าสิ่งตอบแทนหรือเปล่า แล้วมันคืออะไร มันน่าจะศักดิ์สิทธิ์มากๆแหละ น้องถึงแบบว่าให้ผมเนี่ย เก็บไว้เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ เนี่ยทุกคน น้องไม่เอานะ ไม่เอาคืนเหรอฮะ ว่าไม่เอาคืนเหรอ น้องส่ายหัวนะ ไม่รู้ว่าผมพูดอะไรนะ แต่น้องส่ายหัวนะ เอาไหม เอาอีกไหม มันคืออะไรไม่รู้นะ แต่ตอนนี้คือฝนเนี่ยตกหนักมาก เดี๋ยวก็จะหลบจนกว่าฝนเนี่ยจะหยุดนะ แล้วก็พาน้องเนี่ยเดินทางกลับบ้านก่อน เพราะว่าเดี๋ยวระหว่างกลับเนี่ยตัวเปียกกันอีกนะ ทั้งสองคนเลย นี่ทุกคน ใช่ไหม พระ อ่ะ ผมว่าน้องเนี่ยอาจจะให้ผมจริงๆนะทุกคน นี่ เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะ นี่นะครับ เหมือนไข่เลยทุกคนดูดิ แต่มันจะเล็กนะ นี่ ลักษณะเนี่ยมันเหมือนไข่ไก่นะทุกคน นี่ ที่น้องให้มา ไม่ใช่ไข่ไก่หรอก เพราะไข่ไก่มันเป็นแบบนี้ แต่มันหนักมาก นี่ อาจจะเป็นของดีจากน้องก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยไปให้ท่านอาจารย์ลงของลงอาคมนะ ถ้าใครต้องการเนี่ยบอกผมเลย เพราะว่าของดีเนี่ยผมมีเยอะมาก แล้ววันนี้น้องคนเผือกเนี่ยได้ให้มานะทุกคน นี่ใครต้องการเนี่ยบอกมาได้นะ ก็ถือว่าผมเนี่ยก็จะดูแลน้องไปเรื่อยๆนะ ถือว่าน้องได้ให้ของดีมา แล้วของดีผมเนี่ยมีเยอะมาก เพราะว่าไปกับท่านอาจารย์เนี่ยท่านอาจารย์ก็ให้อะไรมาด้วยนะ ทั้งเล็บพญาครุฑทั้งอะไรไม่รู้เยอะแยะหมดเลยนะเหล็กไหลด้วยนะ เหมือนว่าฝนเนี่ยเริ่มจะหยุดตกแล้วนะ แต่ยังตกปล่อยๆอยู่นะทุกคนก็เราก็นั่งเล่นกับน้องไปก่อน นี่นะ ก็อันนี้ก็ที่น้องได้ให้มา นี่เป็นไข่สีเหลืองนะ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยไปได้มาจากไหน เดี๋ยวผมเนี่ยค่อยมาบอกอีกทีนะ ถ้าผมรู้ความจริงนะทุกคน โอเค ฝนเริ่มหยุดตกแล้วนะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะกลับบ้านกันเลยทุกคน พาน้องเนี่ยกลับบ้านไปก่อนนะ โอเคนะครับ ทุกคนผมเนี่ยได้นั่งคุยกับน้องมาสักพักนะ ก็ไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าน้องเนี่ยเขินๆนะ ที่น้องให้หินผมก้อนนี้มาคือ นี่ครับเป็นเหมือนว่ามันจะออกมาเป็นแร่ธาตุของน้องนะทุกคน เพราะว่าน้องเนี่ยบอกมาว่าน้องเนี่ยได้อ้วกออกมานะ เหมือนว่าอยู่ในท้องน้องตลอดเลยเหรอ เนี่ยทุกคน อาจจะอยู่ในท้องน้องเนี่ยมาตลอดเลยนะ น้องบอกว่าน้องเนี่ยได้อ้วกออกมานะ มันอยู่ภายในของน้องมานะ แล้วมันกลายเป็นหินอะเหลืองเนี่ยสีเหลืองอะเฮ้ยผมว่าน้องเนี่ยก็ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วนะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย น้องก็ไม่เคยใส่รองเท้าหรอกนะผมเนี่ยก็มาอยู่ผมก็หาอะไรใส่เสื้อใส่นะ นี่นะครับ แปลกมากผมว่าน้องเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่จะแบบปกติแล้วนะคือ คือแบบว่า มีก้อนหินเนี่ยอ้วกออกมาได้ด้วย แล้วก็อยู่ในภายร่างกายน้องตลอดเลยนะ สุดยอดเลยล่ะ ผมไม่เคยเจอคนแบบนี้เลยนะ แล้วประเด็นน้องเนี่ยคือคนเผือกนะทุกคน ก็ใครที่สนใจเนี่ยติดต่อมาได้นะ ผมก็ถือว่าเป็นของดีจากน้องแล้วกัน เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ท่านอาจารย์เนี่ยลงอาคมให้ด้วยนะ ก็ใครสนใจเนี่ยติดต่อมาได้นะทุกคน แล้วผมเนี่ยจะนำทุนที่ได้เนี่ยคือดูแลน้องต่อนะ เผื่อๆน้องเนี่ยได้เรียนเหมือนน้องต้นกล้านะ ก็นี่ครับ ผมก็จะดูแลน้องอย่างดีเลย ก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยปิดคลิปเพียงเท่านี้ เพราะว่าฝนเนี่ยเริ่มหยุดตกแล้วนะทุกคน ไป เจอกันคลิปวิดีโอหน้า